หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีฝนตกชุกต่อเนื่องติดต่อกันหลายวัน ได้ส่งผลดีต่อพื้นที่ทางการเกษตรเป็นวงกว้าง ที่ได้น้ำฝนมาช่วยเติมความชุ่มชื้น ให้กับพืชผลในนาไร่เจริญงอกงาม หลังจากที่ประสบกับปัญหาฝนทิ้งช่วงมาระยะเวลาหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันครับแม้ว่าฝนจะตกเกือบตลอดทั้งวันในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมา แต่กลับพบว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมานั้น ยังไม่มากพอที่จะเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำคลองลำกง หมู่ที่ 5 ตำบลวังท่าดี อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เนื่องจากพบว่าน้ำไหลเข้าอ่างเพียงแค่ 605,000 ลูกบาศก์เมตรเท่านั้น ล่าสุดนายชูเสนคงปรางดี กำนันตำบลวังท่าดี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหาร รอรักษาความสงบที่ 2 กรมทหารม้าที่ 3 กองพันทหารม้าที่ 13 กองพลทหารม้าที่ 1 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบปริมาณน้ำคงเหลือในอ่างเก็บน้ำคลองลำกง ปัจจุบันพบว่าคงเหลือปริมาณน้ำกักเก็บเพียงแค่ 10 ล้านลูกบาศก์เมตร จากความจุของอ่างทั้งหมด 48 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นเพียงแค่ 22% ซึ่งในแต่ละวันนั้น ทางอ่างจำเป็นต้องปล่อยน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงระบบนิเวศ เฉลี่ยวันละกว่า 140,000 ลูกบาศก์เมตร คาดว่าต่อจากนี้จะได้ติดตามสภาวะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หวังให้มีพายุลูกใหม่เข้ามาช่วยเติมน้ำในอ่างให้มากยิ่งขึ้น